สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาทำค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้จะพูดถึงพื้นดวงชะตาวาสนาของเรา EP ที่ 3 เราเดินทางมาถึง EP ที่ 3 แล้วนะครับ คลิปนี้จะพูดถึงความลับในดวงชะตาที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน บอกเลยว่าคลิปนี้ค่อนข้างพิเศษและสำคัญ เพราะเนื่องจากว่าไม่มีที่ไหนพูดมาก่อน เพราะผมเป็นคนคิดขึ้นมาเองนะครับ จากหลักโหราศาสตร์ไม่ได้มโนนะ เดี๋ยวเรามาว่ากันทีหลังนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดกำเนิดของเราก่อน ตนุอยู่ที่จุดบนสุดนะครับ ราศีเมษขยายมาเป็นแกะเป็นแพะตรงนี้นะครับ ตนุคืออะไร ตนุคือตัวตน ตัดสระออก แปลว่าตน ตนแปลว่าเรา แปลว่าร่างกาย แปลว่าความคิดรู้สึก อีโก้นะครับ ความครีเอทีฟของเราทุกอย่าง หมายถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เป็นของของเรา คือของเครื่องใช้อะครับ ที่เป็นของของเรา ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาข้อมือ เป็นโทรศัพท์มือถือ เป็นเตียงนอน แต่อันเนี้ยต้องดูว่าโสดหรือไม่โสด ถ้าโสดก็เป็นของตัวเองนั่นแหละ แต่ถ้าไม่โสดเนี่ยเป็นของคู่ครองเราครึ่งหนึ่งด้วยเนาะ ก็ถือว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นคู่ครอง แล้วก็เป็นลักษณะของการที่พวกแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรแนวนี้นะครับ ที่ใช้คนเดียวไม่ใช้ร่วมกับคนอื่น ก็คือตนุเหมือนกัน ทีนี้เราจะใช้หลักเกณฑ์เขาเรียกว่าเกณฑ์ราศีเกิดลัคนากำเนิดนะครับใครที่เคยฟังแล้วก็โอเคจะรู้ แต่ใครที่ไม่เคยฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ให้เข้าไปที่ playlist นะครับ ผมจะเรียงลำดับไว้ให้แล้วใน playlist นะครับ มันจะได้ค้นง่าย เพราะเนื่องจากว่าผมจะทำพื้นดวงชะตาเนี่ยทุกเดือนต้นเดือน ส่วนกลางเดือนจะเป็นพยากรณ์รายเดือน ดังนั้นเนี่ยมันจะสลับกัน และมันจะถมลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นหายาก ก็ต้องเข้า playlist จะดูง่ายกว่าเนาะ แล้วจะรู้หัวข้อแล้วก็กดเข้าไปฟังได้เลย จะง่ายขึ้นแล้วเอาไปต่อยอดพัฒนาในชีวิตประจำวันให้เจริญก้าวหน้าได้นะครับ ตรงจุดนี้เนาะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเราก่อน ทีนี้เกณฑ์ราศีเนี่ยหรือลัคนากำเนิดเนี่ยจะนับไป4ราศีจากตัวเราใช่ไหมครับ ถ้าใครเข้าใจเกณฑ์ลัคนานะ 1 2 3 4ขอโทษ 1 2 3 4 พันธุ พันธุหมายถึงรากฐานของชีวิตความมั่นคงของชีวิตของมนุษย์ทุกคนนะครับ ราศีกรกฎนั่นเอง ซึ่งมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่า ยกตัวอย่างเนาะก็คือครอบครัวครอบครัวคือพ่อแม่ลูกนะครับคือความมั่นคง อสังหาบ้านรถที่ดินพวกเนี้ยก็คือความมั่นคงใช่ไหมครับถิ่นฐานบ้านเกิด ทึกเข้า ญาติโกโหติกาด้วยนะครับก็คือพวกเผ่าพงวงวานเราเองนี่แหละนะครับมันคือการสืบทอดสืบต่อเนื่องกันมานะครับเป็น เผ่าพันธุ์นะครับเป็นวงตระกูลนะครับก็คือพันธุแล้วก็นับไป4ราศีก็จะเป็นปัตตนินะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะมันเล็งชะตาเราเป็น คือปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาดาวดวงใดก็ตามในเรือนปัตตนิจะส่งผลถึงลัคนาเสมอ นะครับหรือราศีเกิดเสมอดังนั้นเนี่ยมันแรงโดยเฉพาะดาวบาปเคราะห์ถ้ามันสถิตในราศี ตุลนั่นเองเนาะก็ต้องไปดูตามเคสนี้ทีนี้อีกหนึ่งจุดสำคัญนับไป4คือ1 2 3 4กัมมะใช่ไหมครับการงานการกระทำเวรกรรม หมายถึง สิ่งที่เราเป็นมาในปัจจุบันจน อดีต ขอโทษครับในอดีตถึงปัจจุบัน จุดปัจจุบันเนี้ยเราถึงไหนละมันเป็นเพราะปัจจุบันเสมอจึงสำคัญเพราะอะไร ใครรู้กฎของอดีตปัจจุบันอนาคตที่ผมเนี่ยตั้งขึ้นมาซึ่งมันก็มีหลักเกณฑ์อยู่แล้วแหละแต่ว่าผมเอามา ผนวกเข้ากับวิชาโหราศาสตร์มนุษย์เราเนี่ยอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมนี้และกฎแห่งจักรวาลนี้อดีตปัจจุบันอนาคตใครเข้าใจได้เนี่ยจะสามารถตีโจทย์แตกและเข้าใจชีวิตแล้วก็ทำให้เราเจริญได้ง่ายนะครับ เพราะอะไร สรุปง่ายๆอดีตผ่านไปแล้วไม่ต้องไปสนใจมันเพราะมันแก้ไขไม่ได้เขาได้บอกว่ากรรมแก้ไม่ได้เพราะกรรมในอดีตแก้ไม่ได้ แต่ดวงแก้ได้และกรรมปัจจุบันแก้ได้ ปัจจุบันนกรรมแก้ได้เพราะเนื่องจากว่ามันคือปัจจุบันเราทำไมจะแก้ไม่ได้ในเมื่อเรารู้แล้วมันไม่ดีเราก็แก้สิถูกไหมครับแต่คนที่ไม่แก้สิครับมันจะไปเป็นอดีตที่เจ็บปวดเพราะเนื่องจากว่าเราไม่แก้ไขปัจจุบันดังนั้นเนี่ย กรุณาเข้าใจทำความเข้าใจใหม่ด้วยกรรมไม่ใช่แก้ไม่ได้นะครับหลายคนเคยได้ยินมานะครับว่ากรรมแก้ไม่ได้ ขนาดโบราณอาจารย์ผมก็ยังบอกเลยว่ากรรมแก้ไม่ได้แต่มีท่านหนึ่งบอกว่าแก้ได้แก้ปัจจุบันสิก็ปัจจุบันมันแก้ได้ เรากำลังทำอยู่ทุกวินาทีนี้ทำไมจะแก้ไม่ได้ใช่ไหมครับอนาคตแก้ไม่ได้เพราะยังมาไม่ถึงนะครับเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะอนาคตแต่ให้โฟกัสแค่ปัจจุบันเพราะปัจจุบันจะไปเป็นอนาคตเสมอ หมายถึงอะไร ชีวิตเราแก่ขึ้นทุกวันใช่ไหมครับนับตามอายุ แล้วอนาคตจะเป็นปัจจุบันเสมอมันจะสลับกัน แต่อดีตไม่เกี่ยวเลยเห็นไหมครับดังนั้นอดีตชาติอย่ามาพูดถึงเพราะว่าผมไม่อินนะครับเพราะว่าอดีตชาติเนี่ยมันจบไปแล้วโดยภพชาติที่กั้นเนาะเราไม่ต้องไปสนใจ ทีนี้ ทำไมอนาคตจะมาเป็นปัจจุบันได้เพราะเนื่องจากว่า คำว่าคนเราเกิดมาต้องตาย เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับคือเจริญสติภาวนาว่า เหมือนพุทธองค์บอกว่าเราให้เจริญสติด้วยอย่าประมาทนะเพราะว่าการประมาทนำไปสู่หนทางแห่งความตายได้เสมอแต่มนุษย์เราเกิดมาต้องตายทุกคนดังนั้นเนี่ยมันเป็นกฎเหล็ก อนาคตคือความตายของเราที่ยังมาไม่ถึงใช่ไหมครับแต่สักวันหนึ่งเราก็ต้องได้พบเจอกันทุกคนเห็นไหมครับดังนั้นมันจึงอนาคตจึงมาเป็นปัจจุบันได้เสมอเช่นเดียวกันเห็นหรือยังเนี่ยถ้าเราเข้าใจกฎตรงเนี้ยเราจะเข้าใจเลยครับแต่มันเป็นแค่พื้นฐานเนาะเราต้องมาตีความ ทีนี้ เรามาดูเพิ่มเติมนะครับ จุดกำเนิดลัคนา ราศีของเราอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม เมื่อเราเป็นราศีธาตุไฟ พันธุเป็นราศีธาตุน้ำ ปัตตนิเป็นราศีธาตุลมและ กัมมะเป็นราศีธาตุดิน ครบธาตุสี่เลยเห็นหรือยังครับการครบธาตุสี่หมายถึงความสมบูรณ์ สมบูรณ์ธาตุสมบูรณ์ธาตุคือความเป็นตัวตนของเราที่สมบูรณ์ธาตุในตัวเราถึงเกิดมาเป็นคนได้ ถ้ามันไม่ครบสมบูรณ์ธาตุแปลว่าเหมือนอวัยวะไม่ครบ32ประการนะครับแล้วก็ต้องแทงไปนี่ครับไม่สามารถออกมาได้ไม่สามารถเกิดได้ไม่สามารถหายใจได้อีกครับเพราะด้วยการที่ องค์ครบ ไม่ครบธาตุ มนุษย์เราเนี่ยสำคัญมากและ คำว่าสำคัญในที่ไม่ได้หมายถึงว่าสำคัญตัวเองนะคำว่าสำคัญหมายถึงว่า เป็นธาตุที่มันแปลกอะธาตุที่มันครบอะครับครบธาตุจึงสามารถเป็นตัวเราได้เราสามารถเกิดแรงกรรมขึ้นมาได้ทั้งที่ สรรพสิ่งบนโลกใบนี้คุณสังเกตดูสิครับไม่สามารถยกเว้นสัตว์นะมีคนกับสัตว์นี่แหละที่ทำได้แต่นอกนั้นเนี่ย อิฐหินดินทรายมันนิ่งอยู่กับที่มันเคลื่อนไหวไม่ได้ไม่มีชีวิตจิตใจแม้กระทั่งต้นไม้ก็คล้ายๆนะแต่ก็ยังเคลื่อนไหวไม่ได้และไม่มีจิตใจด้วย แต่มีจิตวิญญาณนะครับดังนั้นเนี่ยมันคืออะไร มันไม่ครบธาตุอะครับ องค์ประกอบไม่ครบธาตุแต่มนุษย์เราเนี่ยครบธาตุจึงเกิดการกระทำได้ ประมาณนี้คือเราสามารถสร้างทุกอย่างได้จากมือเรา เข้าใจไหมครับเหมือนธรรมชาติธรรมชาติก็สร้างสรรค์ได้เหมือนกัน แต่มนุษย์เราต้องเข้าใจว่าเรา ไม่ใช่ส่วนคือเราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลของธรรมชาติแต่ไม่ใช่ทุกอย่างของธรรมชาติเราไม่ใช่ธรรมชาติแต่เราเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะคือหมายความว่ามนุษย์เราสมัยเนี้ย จะชนะธรรมชาติจะเอาชนะธรรมชาติมันทำไม่ได้เพราะตัวเราไม่ใช่ จักรวาลหรือธรรมชาติที่แท้จริงแต่เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเหมือนตัวแบบ แค่ไหนเหมือนอวตารเนี่ยถ้าเป็นหนังอินเดียก็เหมือนอวตารมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าเป็นแค่ ติ่งหนึ่งอะครับแต่มันไม่มีอำนาจพอที่จะไปทำได้ที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงเข้าใจไหมครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยจะบอกไว้ว่ามี5ธาตุนะไม่ใช่4ธาตุแล้วในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็เชื่อตามหลักพุทธศาสนาด้วยเช่นเดียวกันคือจะอ้างอิงเสมอนะถ้าใครรู้ลึกจริงๆในวิชาโหราศาสตร์เนี่ยจะรู้ว่ามันเกี่ยวกับหลักธรรมทั้งหมด แต่ใครที่แปลแบบด้านๆพยากรณ์อย่างเดียวดุนๆ ไม่ใช่นะครับเพราะว่าคนคนนั้นอาจจะครูบาอาจารย์ไม่ได้สั่งสอนมาหมายถึงว่าไม่ได้สอนอะ แล้วก็อาจจะแบบรู้ไม่มากพอไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมเพราะคนบางคนเนี่ยก๊อปปี้ตำรามานะครับอาจารย์สอนยังไงก็อย่างนั้นอะพูดตามอาจารย์มาเลย นะครับหลายคนมาบอกส่วนตัวอันนี้ไม่ได้โฆษณาตัวเองนะ แต่เล่าให้ฟังซึ่งตัวผมอะพยายามจะหลุดจากกรอบตรงนั้น ไม่เอาแบบ ก๊อปปี้มาเนี่ยตอนแรกเราก็ก๊อปปี้นะอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าทุกอย่างเกิดจากการก๊อปปี้ก่อนแล้วพัฒนาเหมือนคนจีนเนี่ยที่หลายคนบอกว่าโอ้ ของจีนไม่ชอบเลยของก๊อปอย่างเงี้ยครับสมัยก่อนเราจะชอบเหยียดคนจีนว่าก๊อปใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เขาคิดค้นอะไรได้มากมายครับเขาเลิกคือเริ่มจะเลิกก๊อปมาเรื่อยๆแล้วจนคือถามว่าทำไมเขาต้องก๊อปเขาก๊อปเพื่อเขาใช้ในประเทศแต่ประเทศเรานี่แหละไปรับมาเอง ดังนั้นเนี่ยไปโทษเขาไม่ได้นะครับประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ไม่อยากพาดพิงมากนะครับ ทีนี้ เรามาดูเพิ่มเติม ทาง Western Astrology ก็คือโหราศาสตร์ตะวันตกจะชอบอ้างอิงจุด เยอะแยะมากมาย ข้อมูลเยอะแยะมากมาย ที่เราเคยเห็นโยงเส้นไปมัวแบบวุ่นไปหมดอ่ะนั่นแหละผมก็ไม่เอาไม่รู้เรื่องงง ไม่ชอบเพราะเนื่องจากว่ากฎเกณฑ์เยอะผมไม่ชอบอันที่มันกฎเกณฑ์เยอะเพราะผมเกิดปีฉลูเป็นพฤหัสเป็นนิจครับ ไม่ชอบกฎเกณฑ์ไม่ชอบตำราดังนั้นเนี่ยชอบคิดเองชอบศึกษาด้วยตัวเองชอบเอาประสบการณ์เข้ามาว่าไม่เอาตำรานะครับตำราต้องมีต้องเป็นเบสพื้นฐานอันนี้เข้าใจแต่ว่าคือไม่อยู่ในความมโนอ่ะมันอยู่ในความหลักมันมีหลักของมันอยู่แต่จะไม่ไปก๊อปใครมาหมดคือเราคิดค้นด้วยตัวเองดีกว่าอะไรแบบนี้ครับก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คน รู้สึกยังไงก็ว่ากันไปเนาะทีนี้ นี่เป็นแค่ความคิดของผมคนเดียวเนาะไม่ได้ว่าใครไม่ได้เอ่ยชื่อใครเนาะประมาณนี้ทีนี้ เขาจะชอบอ้างอิงถึงจุดนี้ครับ จุดลัคนาให้ความสำคัญกับจุดลัคนา เส้นเมริเดียนเส้นลุงเส้นแวงใช่ไหมครับ จุดจอมฟ้าแต่โหราศาสตร์ไทยก็มีจุดจอมฟ้า มันสำคัญตรงที่เรือนกัมมะนี่แหละ ที่ผมบอกว่าทำไมมันสำคัญปัจจุบันกรรมและมีจุดกลางฟ้าอยู่ตัวผมเองอายุตัวอย่างตัวผมจะได้ง่ายๆตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เกิดเมษนะแล้วก็ไม่ได้เกิดมังกรนะแต่อธิบายให้ฟังว่า ผมเนี่ยมีดาวประจำตัวเป็นเกษตรในเรือนกัมมะนะครับหมายถึงมีหลักการเป็นของตัวเองในเรื่องการงานนะ มีหลักการของตัวเองการเลือกการกระทำในปัจจุบันใช้ตัวเองตัดสินทั้งหมดจะ คือพูดง่ายๆว่าเราอยู่จุดเนี้ยเราตีความเป็นเรามีความรู้เรามี การเรียนรู้ตลอดเวลาเราจึงใช้ตัวนี้เป็นตัวตัดสิน ผมจะไม่เชื่อใครที่แบบมาพูดลมๆลอยๆ แต่ถ้ามีหลักการแล้วมีมากกว่าผมผมจะรับฟัง ผมจะเชื่อเขาจะเชื่อคนที่สามารถลบล้างตัวเราได้หมายถึงว่าลบล้างหมายถึงว่าเก่งกว่าเราแล้วก็ รู้ดีกว่าเราแล้วก็เป็นลักษณะของการที่มีเหตุผลด้วยนะครับเพราะผมอาจจะเกิดวันพฤหัสบดีด้วยเป็นคนดื้อรั้นเพราะเป็นธาตุดินในทางทักษะนะครับ แล้วปีฉลูก็ดื้อนะครับเลยทำให้แบบยึดมั่นในหลักการของตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยแบบ ยึดติดกับหลักการเลยมีพวกลอจิกเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับตรรกะสูงอย่างเงี้ยครับเป็นลักษณะนี้ทีนี้ ก็อย่างทุกคนรู้จากว่างานผมเนี่ย เวลาพยากรณ์เนี่ยก็จะไม่เหมือนคนอื่นจะเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับมีแนวคิดที่เป็นตัวเองสูงอย่างเงี้ยครับแล้วทุกคนก็มาติดตามรับฟังกันนั่นแหละเพราะมันต่างจากที่อื่นใช่ไหมเพราะว่า ดูดวงส่วนตัวหลายคนมาบอกว่าผมต่างจากคนอื่นจึงเลือกมาดูกับผมบางคนเนี่ย เพิ่งดูครั้งแรกในชีวิตก็เลือกดูกับผมเลยเพราะว่าต่างคนอื่นเนี่ยผุดกันเป็นดอกเห็ดก็ตำรามากันเขาบอกอย่างนี้นะ เขาก็เลยเลือกดูจากกับผมเพราะผมน่ะ แตก ต่างจากคนอื่นเขานะครับประมาณนี้ ทีนี้ด้วยเหตุผลแหละ เพราะเป็นคนมีเหตุมีผลไม่เชื่ออะไรงมงายอย่างอดีตชาติเนี่ยไม่อินนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ถามว่าเชื่อไหมก็เชื่ออยู่นะแต่ว่าไม่อินมากอะครับคือแบบแล้วไงเหตุผลคือ มันบอกได้ว่ามันเป็นอดีตจริงๆที่เราเคยทำมาอะไรแบบนี้มันบอกไม่ได้มันถูกภพชาติกั้นแล้วใช่ไหมครับสัญญาเก่าไม่มีแล้วไม่รู้ ไม่มีทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ เรามาดูเพิ่มเติมนะครับจุดจำฟ้าสำคัญตรงที่ว่าใครมีดาวอยู่ในราศีมังกรอย่างเช่นดาวเสาร์ อยู่ตอนนี้ครับ อยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยเป็นไงเหนื่อยหนักแบกภาระใช่ไหมครับแต่ยังไม่จะสร้างความมั่นคงในระยะยาวใครที่มีดาวร้ายๆโดยเฉพาะอย่างตัวผมมีดาวประจำตัวใช่ไหมแต่ก็มีดาวร้ายมาเบียดนะ ลืมบอกไปว่าจุดจอมฟ้าเนี่ยมันสำคัญ ใครเกิดกลางราศีจะอยู่ในเรือนกัมมะอย่างตัวผมก็อยู่เรือนกัมมะ แต่ไม่อยู่เป้งนะไม่ใช่เป้งกลางราศีเลยนะแต่ว่ามันเหลื่อมๆนิดนึงแต่อยู่ในราศีกัมมะแต่ไม่ได้ราศีมังกรคนละราศีทีนี้มันจะมีดาวอริมรณวินาศมาเบียนด้วยนะครับมันก็จะทำให้ผมเนี่ยเจอแต่เรื่องวุ่นวาย ผมอยู่แต่พื้นที่ของตน คือสันโดษมากๆนะผมเนี่ยคือแม้กระทั่งเรียนเสร็จปุ๊บกลับบ้าน ทำงานก็ทำที่บ้าน คือ แทบจะอยู่บ้านตลอดเวลาไม่ได้ไปที่อื่นสักเท่าไหร่นานๆทีจะออกไปเที่ยวไปห้างบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไปซื้อของกินทุกๆวันก็จะไปบ้างแต่หมายความว่า ไม่ค่อยใช้ชีวิตข้างนอกอะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า อยู่พื้นที่ส่วนตนสูงแต่ก็มีแต่คนมาวุ่นวายกับตัวผมมาทำความเดือดร้อนเพราะอริมรณา วินาศมาเบียดเบียนอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟัง เพราะมันอยู่ในจุดจอมฟ้า เห็นไหมครับอะไรที่อยู่ในราศีกัมมะที่มีจุดจอมฟ้าอยู่นะบางคนเนี่ยเป็นคนต้นหรือปลายราศีมันก็จะเบี่ยงไปลาภะก็มีสุภะก็มีถามว่าราศีไหนดีที่สุดไม่มีอยู่ที่ว่าดาวอะไรมาสถิตถ้าดาวดีมาสถิตในเรือนลาภก็ดีเบอร์แต่ถ้ามีอริมรณวินาศมันอยู่ในเรือนลาภก็ไม่ดีนะครับเพราะลาภนั้นได้ทุกขลาภไปแล้วกลายเป็นว่าอะไร มีลาภก็สูญเสียลาภอย่างเช่นเรือนวินาศดาวพฤหัสบดีมันอยู่ในลาภะคนเกิดปีขาน คนเกิดราศีเมษลัคนาเมษแต่เกิดปีขานเนี่ยอันเนี้ยก็หมายความว่า วินาศมาอยู่ในเรือนลาภะ เป็นทุกขลาภไปแล้วครับแต่มันก็เอาสุภะมาอยู่นะก็ดีอยู่แต่หมายความว่ามันก็มีเบียดเบียนด้วยเรือนวินาศอยู่ดีนะครับก็กลายเป็นว่า ลาภมีมาก็สูญเสียอะไรแบบนี้ครับก็ต้องระวังตรงจุดนี้เนาะ ทีนี้ วรรณาจารย์เก่งมากทำไมถึงบอกว่าเรือนจุดจอมฟ้าที่ในเรือนกัมมะเนี่ยสำคัญ ก็เพราะว่าใช้ดาวอาทิตย์เป็นต้นแบบเหมือนแม่พิมพ์ครับ ดาวดวงอื่นไม่มีแสงไม่มีความร้อนแต่ดาวอาทิตย์มีความร้อนและมีแสงทำให้เราเห็นเป็นรูปธรรมนอกนั้นเป็นนามธรรมหมด ดาวอาทิตย์เนี่ยร้อนแรงที่สุดในช่วงแต่ละวันเนี่ยครับก็คือเที่ยงวันใช่ไหมครับร้อนแรงมาก กลางหัวเนี่ย จุดจอมฟ้าหมายถึงดาวกลางหัวณขณะเกิดก็อยู่ในเรือนกัมมะฉะนั้นใครมีดาวที่อยู่กลางฟ้ากลางหัวเราเนี่ย ขณะเกิดจะมีอิทธิพลรองจากดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะครับมันจะให้คุณและเสีย หมายถึงประโยชน์และโทษทั้งคู่แล้วแต่ว่ามันเป็นดาวดวงไหนมาถ้าอริมรณวินาศในเรือนกัมมะเนี่ย วุ่นวายจำไว้เลยว่าปัจจุบันและทั้งชีวิตเลยนะครับจะเกิดเรื่องวุ่นวายเสมอแต่มันแก้ได้ไม่ต้องกลัวเหมือนตัวผมนี่แหละก็มีแต่ตัวผมโชคดีที่มีเกษตรที่เป็นดาวประจำตัวอย่างข่มไว้ดังนั้นเนี่ยก็สามารถจัดการได้ผมจึงมีหลักวิชานี้ไง สามารถแก้ไขและข่มมันได้ประมาณนี้ แต่มันจะต้องเกิดแน่นอนตลอดนะครับไม่ ผมถึงไม่แปลกใจว่าทำไมชีวิตนี้มันเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงมีแต่เรื่องวุ่นวายมีแต่เรื่องเดือดร้อนทั้งที่เราก็อยู่พื้นที่ของตน คนอื่นก็วุ่นวายกับเราอยู่ได้นะครับประมาณนี้แหละดังนั้นเนี่ยมันคือจุดนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเสียเวลาไปต่อรีบมันจะหมดเวลาแล้วคืออย่างนี้มันจะมีความอันนี้เมื่อกี้แถมให้นะความลับในเรื่องของจุดจอมฟ้าเนี่ยความลับเล็กๆ secret เล็กๆแต่ secret ใหญ่ๆตัวนี้ที่ผมกำลังจะพูดถึงคือผมคิดค้นขึ้นมาเองจากหลักนะครับเกณฑ์ลัคนานั่นเองเกณฑ์ราศีเนี่ย ปกติดาวจะเดินหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับเมษพฤษภ เมถุนกรกฎสิงห์กันตุลใช่ไหมครับแต่ผมคิดเนี่ยคือทวนนะครับ มันเป็นทักษิณาวัตรเหมือนกับในทางทักษะครับที่หรือดาวราหูกับดาวเกตน่ะจะเดินไปเนี่ยจากพฤษภมาเมษใช่ไหมครับกลุ่มตัวเนี่ยนะใช่ไหมครับนี่แหละมันจะเป็นแบบนี้ทีนี้ หลักของเราเนี่ยเป็นจรราศีจรราศีหมายถึงเมษกรกฎ ตุลและมังกรเป็นราศี รุด เขาเรียกว่าอะไรดื้อรั้นอาจารย์บอกว่าเป็นราศีดื้อรั้นเพราะเอาแต่ใจตัวเองทำอะไรก็จะมุ่งมั่นไปข้างหน้าน่ะแบบ คือมีโอกาสทำเลยไม่ได้สนใจดังนั้นเนี่ยอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ง่ายมากนะครับแต่ข้อดีคือถ้าทำถูกทางมันก็เจริญเร็วคนราศีเมษจึงเป็นคนที่เจริญไวเจริญเร็วนะครับมีความสำเร็จง่าย เพราะกล้า กล้าเป็นเหตุ ร้อนแรงเร็วนั่นเอง ก็ถือว่ามีดีมีเสียแต่ถ้าไปผิดทางคือคนที่ไม่สำเร็จเนี่ย ก็จะต้องดูดีๆกับหลังหันครับ ดูจุดนี้ตามผม ตัวเราเนี่ยเป็นราศี ธาตุไฟใช่ไหมครับ ก็หมายถึง mindset ผมจะตั้งชื่อว่า mindset mindset ตัวนี้หมายถึงความมุ่งมั่นที่เรามีอยู่แล้วนะครับต่อไปกัมมะคือนับไปสี่ทวนมาทางนี้นะกัมมะหมายถึงการงานการกระทำเวรกรรมใช่ไหมครับแต่ผมไม่พูดถึงจุดนี้ ผมจะพูดถึงการคือผมตั้งขึ้นมาว่าเป็นการคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำในปัจจุบันกรรม หมายถึงปัจจุบันเนี้ย ในวินาทีเนี้ยเราทำอะไรอยู่เราต้องเลือกให้ถูกทางทำให้ถูกทางคิดให้ถูกทางไปให้ถูกทางทำให้ถูกทางใช่ไหมแล้วมันจะดีคือพูดง่ายๆจุดมุ่งหมายเริ่มต้นเราดีเราเลือกถูกทางอ่ะมันต้องไปถูกทางแน่นอนมันต้องสำเร็จ success แน่นอนเห็นไหมครับเนี่ยจะลดความร้อนแรงเร็วของเราได้ ทีนี้ ใช้สติให้มากๆmindset หมายถึงการใช้สติให้มากๆแล้วมุ่งมั่น มุ่งมั่นน่ะดีแล้วนะครับต่อไป ปัตตนิ คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาแต่ไม่ได้หมายถึงจุดนี้แต่มันหมายถึงคนตรงกันข้ามกับเราที่มาเติมเต็มชีวิตเราอีกครึ่งนึงมันหมายถึงอะไรไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่เห็นได้ยังมันเล็งชะตาเราเนี่ย มันเหมือนกับเพื่อนคู่คิดหมายถึงกุนซือก็ได้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างทีหลังนะครับเอาเป็นว่ามันคือสิ่งหนึ่งที่มาเติมเต็มเราในชีวิตต่อไปนับไป4คือพันธุ เรือนสุดท้ายพันธุหมายถึงความมั่นคงของชีวิตทุกอย่างนะครับหมายความว่าเราอะ เก็บเล็กเก็บน้อยผสมเล็กผสมน้อยจึงเกิดความ มั่งคั่งเกิดความมั่นคงเสถียรภาพของเราชีวิตเราแล้วมันจะส่งเกณฑ์ไปถึงตัวเราที่วาสนาก็กลายเป็นว่าเราก็จะได้รับในสิ่งนั้นเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยวงกันเป็นอย่างเงี้ยแล้วครบธาตุอย่างเงี้ยก็คือความสมบูรณ์แบบของพื้นวาสนาของเราทีนี้เรามายกตัวอย่างให้เห็นชัดๆกันบ้าง ตัวเรา มี mindset ที่ดีมีความมุ่งมั่น เลือกไอ้คือพื้นฐานก่อนนะเลือกคิดทำอย่างถูกต้องและเลือกคนให้ถูกด้วยก็จะได้ buddy buddy คืออะไร เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากหมายถึงเพื่อนตาย เพราะเขารู้ทุกอย่างของเราเขาเป็นกุญซือให้เราได้เมื่อยามใดที่เรา คิดอะไรไม่ออกเขาจะเป็นที่ปรึกษาให้เราได้แล้วเราก็เชื่อแล้วก็เลือกตามนั้นแต่ based on พื้นฐาน ต้องเลือกให้ถูกคนต้องมี mindset ที่ดีก่อนเลือกปัจจุบันกรรมให้ดีแล้วเราก็จะได้คนดีมาอยู่ข้างกายเรา แล้วก็เกิดความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ได้รับความสุขสบายเห็นไหมครับทีนี้เรื่องของการงานตัวเรามีความมุ่งมั่นมี mindset ที่ดีเลือกคนที่ถูกต้องทำที่สิทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ตามหลักการ แล้วก็จะได้ คู่ครอง ก็หมายถึงว่าพ่อของลูกแม่ของลูกอะไรแบบนี้ครับแต่งงานกัน ขอโทษสิหมายถึงหุ้นส่วนขอโทษ ตัวเรามี mindset ที่ดีแล้วก็เลือกคนที่ดีในสังคมมาเป็นหุ้นส่วนใช่ไหมครับการงานหมายถึงหุ้นส่วนนะปัตตนิเนี่ย แล้วก็พันธุคือ ความเจริญรุ่งเรืองของธุรกิจการค้า ก็ว่าไปใช่ไหมครับการงานมีความเจริญแล้วก็ส่งวาสนาของเราคือวาสนาที่ร่ำรวยมั่งคั่ง มั่นคงเห็นไหมครับทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักบ้างตัวเรา มี mindset ที่ดีมีความมุ่งมั่นเลือก ตัดสินใจคนที่ดีมาใช้ชีวิตด้วยก็คือพ่อของลูกแม่ของลูกเนาะแต่งงานปัจนี้คือข้อผูกมัดทาง มี สัญญากันในทางราชการในทางกฎหมาย แล้วก็มีลูกเป็นครอบครัวแล้วเกิดความสุขความสมบูรณ์แบบในชีวิตเห็นไหมครับมันเป็นไปตามเนี้ยมันหมุนเนี่ยผมก็แปลกว่าทำไมมันหมุน ทางนี้ แต่อย่าลืมว่าทักษิณาวัตรหมายถึงความเจริญความ ดีงามบรรณาจารย์ได้บอกเลยครับว่าทักษิณาวัตรมันหมายถึงความเป็นมงคลนะครับในการให้เลิก อะไรประมาณนี้ซึ่งมันเวียนขวานะครับ ก็จากซ้ายไปขวานะครับพูดง่ายๆก็ตามทักษะนั่นเองเนาะก็คิดค้นออกมาได้ประมาณนี้นะครับด้วยการที่เราอยู่กับมันทุกวันนั่นแหละนะครับยังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ